ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
สร้างคุณค่าแก่แผ่นดิน พัฒนาถิ่นเหลืองดำระบือไกล สมสง่าข้าราชการไทย สู่สมัยกสิณกาล ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นายณกุลเนาช้าง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ภูมิลำเนา เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หมู่หนึ่ง ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ สิบสี่ ถนนเมืองคงบ้านวัด ตำบลเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ สามศูนย์สองหกศูนย์ ข้อมูลครอบครัว นายณกุลเนาช้าง สมรสกับนางสมหมายเนาช้าง ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคง มีบุตรร่วมกันสองคน ดังนี้ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีณัฐเนาช้าง ประกอบอาชีพรับราชการครู ตำแหน่งครู โรงเรียนขามแก่นนคร อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น สอง นายหฤษเนาช้าง ประกอบอาชีพครู ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านหนองบัวใหญ่ นครราชสีมาสงเคราะห์สี่ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนจตุรัสวิทยาคาร อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาช่างเชื่อมและโลหะแผ่น จากวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาช่างโลหะ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มัธยมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ นายณกุล เนาช้าง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งครูสองระดับสอง ที่โรงเรียนนาดีวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสองระดับสอง ที่โรงเรียนเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการแต่งตั้งตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการแต่งตั้งให้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
และปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการทั้งสิ้น สามสิบหก ปี สิบสอง วัน ประวัติการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกขั้นที่สอง ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รับพระราชทานเหรียญอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา รางวัลและความภาคภูมิใจในการทำงาน ความภาคภูมิใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน เป็นคณะกรรมการพัฒนาและประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี คิว เอ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบัน เป็นคณะทำงานส่งเสริมการดำเนินกิจกรรม โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผู้สนับสนุนมูลนิธิโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเอ็ด ระดับภาค ประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดมหาสารคาม สาขา รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านวิชาการ เป็นตัวแทนเข้าประกวดระดับชาติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเปกอวอร์ด ระดับเหรียญเงิน งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเอ็ด ระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมืองทองธานี สาขารองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากครุสภา ได้รับรางวัล เพชรสามัญ ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice รางวัลประกายเพชร ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเอ็ด ได้รับรางวัลผู้บริหารโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ได้รับโล่เกียรติคุณ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาตามศาสตร์ของพระราชายอดเยี่ยม โครงการครอบครัวพอเพียง สู่สถานศึกษาและชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมูลนิธิครอบครัวพอเพียง รางวัลสถานศึกษาที่เกิดจากการบริหารจัดการในหน้าที่ หนึ่ง ป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สอง เกียรติบัตรสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ หนึ่ง ก หนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาม ประกาศความมุ่งมั่นสู่เกียรติบัตรสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ สอง ก สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สี่ เกียรติบัตรสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ สอง ก สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้า ประกาศความมุ่งมั่นสู่เกียรติบัตรสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ สาม ก สาม เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หก สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจ็ด สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แปด ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สรร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า โล่เกียรติยศได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาศักยภาพครูเพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์รุ่นที่หนึ่ง สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบ สิบ รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเอ็ด เครื่องหมายรางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอ เบค Special ระดับ สาม ดาว เก้าสิบแปด คะแนน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิบสอง รางวัลระดับคุณภาพยอดเยี่ยม จากการคัดเลือกสถานศึกษาที่ดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เป็นเลิศ ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสาม โรงเรียนต้นแบบการออกแบบการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพหุปัญญา สพฐ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จากชาดกเรื่อง พระมหาชนก พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ความเพียรที่บริสุทธิ์ เมื่อเห็นผลประโยชน์แท้จักบังเกิด เมื่อจิตพร้อมละโมหะภูมิ จึงมุ่งประกอบการใหญ่ให้สำเร็จ ด้วยปัญญาที่เฉียบแหลม แล้วทำไปทำไป ใครจะว่าแปลกว่าประหลาดก็อย่าได้หวั่นอย่าได้ไหว แต่ทำไปทำไปจนคนเห็นเป็นธรรมดา หากหยุดทำเมื่อไหร่ คนจึงว่าแปลกว่าประหลาดครับ ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทในวันข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน ข้าราชการจึงต้องสำเนียก ตระหนักอยู่ตลอดเวลาถึงฐานะและหน้าที่ของตน แล้วตั้งใจปฏิบัติงานทุกอย่างโดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ ด้วยความสุจริตซื่อตรง และด้วยความมีสติยั้งคิด รู้ว่าสิ่งใดถูก สิ่งใดผิด สิ่งใดควรกระทำ สิ่งใดควรงดเว้น เพื่อให้งานที่ทำปราศจากโทษเสียหาย และบังเกิดผลเป็นประโยชน์ที่แท้ คือความเจริญมั่นคงของประเทศชาติและประชาชน ขอน้อมนำเอาศาสตร์พระราชาหลักการทรงงาน ยี่สิบเจ็ด ข้อมาบางข้อคือข้อที่หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน เป็นพื้นฐานในการทำงานและการอยู่ร่วมกัน ข้อสอง ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคุณธรรมที่ควรมีในการเข้าถึงและอยู่ร่วมกัน ข้อสาม ความเพียร ความมุ่งมั่นในการทำงานไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานสำเร็จ ข้อสี่ รู้รักสามัคคี การมีความรู้ความเข้าใจในปัญหา การมีความรักความผูกพัน การทำงานร่วมกันเป็นทีม เป็นพลังในการแก้ไขปัญหา และข้อสิบเก้า เศรษฐกิจพอเพียง ในการตัดสินใจทำสิ่งใด คำนึงถึงสองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม สามหลักการ คือหลักความพอประมาณ หลักความมีเหตุผล และหลักการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ที่พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติคือด้านวัตถุ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรม ครับ สำหรับช่วงชีวิตหลังเกษียณหลักคิดก็คือจะเดินให้ช้าลง เพื่อจะได้ทบทวน การดำเนินชีวิต ที่ผ่านมา แล้วก็ เดินต่อไปข้างหน้า ให้ให้แบบใช้ชีวิตแบบ สบายๆเนาะคำว่าสบายๆคือใช้ชีวิตที่ช้าลงก็คือ slow life ที่เราเคยได้ยิน ทีนี้ slow life เนี่ยก็มีหลักคิดก็คือใช้ slow life แบบที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานไว้ก็คือใช้ชีวิตอย่างพอเพียง การได้เตรียมพื้นที่ไว้ล่วงหน้าไว้ประมาณ สามสี่ ปี ก็ได้เตรียมไว้สำหรับการที่จะได้ลงมือทำตามทฤษฎีของพ่อก็คือทฤษฎีใหม่ โดยการแบ่งพื้นที่เป็น สามสิบ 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 แล้วก็สิบ ซึ่งนี่คือทฤษฎีใหม่ที่พวกเราทราบกันดี ชีวิตหลังเกษียณจากที่เราได้เดินให้ช้าลงพินิจพิเคราะห์พิจารณามุมมองต่างๆ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทโดยใช้หลักความพอเพียง เป็นสำคัญครับ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี